สวัสดีสวัสดีตอนเศ้าเนาะสีทั้งหลายทั้งวันมอนนนอีอันนี้ักส้มนึ่ง่าตุกลินมืดกนีสามคนแก้วเนาะอันนี้แก้วแก้วอันลอกกระลิงจะเอาให้แก้วเกลืกออันนี้แก้วเอาไปเห็ดเองอย่าไปแดกมามามาชิมชิมมาอย่างก่อนอันีประกอบเองอ

เดี่าจ้าจบหักักินเจ้าเกลือด้เจ้าเกลือเลยผิดส่วนอลกันอืเกิดกับขกาวได้อหเป้นติ่งยาปแดกดูจเจ้าว่ ปล่าปันผ่า <tekrar> ผ <Specifically> ่านน้อยซุ่มๆผ่านซุ่มาแก้ง่วงแกแห้งเนาะแกเมาค้างผูไดเมาข้างมาเด้อเดีนี้ก็หอมผิงนะทอเกลือันก็ทอดซุ้มๆมือฟองเลย จบุ้มสมเลย้สาวมมาเมีสาวๆมาเพิ่มนังหมักผากผู้ยเจ้าประเด็กม่านะอ้่ามัผัทางวันหวานจ้า มัก็ทำร้ายแตุ่สมบักโดนัวแดผสมบกหดแต่ส้มแหฮะส้มนี่ผสมเจ้าเกลือเจ้าเกลือเลยเจ้วไปแดดเลเอาสาบเจ้าสมไปาบเจ้าขาวกลัวแล้วเจ้าปลาหวานมะพร้าวผสมเลยแก้มันจืดได้ด้วยพี่น้อง ขาชวนเอฟซี่ชวนไปด่ถือพายอยู่บเนาอกอดดิจสมจะเศร้า <c ười> บุแม่เนาะแกง่วงลงเลยลงม่หลยของแม่ไปบหมงขาไหมแม่มาไหมยนแต่บ้อง ก็เขาอเมรกาไม่กินอเมริกาไม่กออไก่ใส่กระเทียมใส่ผักะเยง๊อดทอดนังพระเจ้าซาจันปิ้งเป็ดคือตูอาหารมาแล้วปิ้งเป็ดแซ่บแล้วอเป็ดแะไรกิงเป็ดบ่ สรงตัวสองอันไม่ทางชาวาอิ่งก็หักเพชรตัวนึงปิ้งเพชรนะนปิงธรรมดาด้อย่งอรเีคือว่าหลายๆทางรานมันมมันนแม่เาด้วยกับ้าทั้งหลายกินส้มปันปันปันข้าวสามตัวถ่ายค่ะ

ทานไ่เด้อทานอดไแัดตะเลต้มยำกุ้งตำมีขาวตำหมีไว้เขงโรไม่สััดคุงน้อยยำทะเลพวกปลาเมื่อขังดีงาหมูดใหก่ปลาาพริกตำม่อขตำข้าวุนตข้าวุ่นพวกมมอีกจานนึงโอ้ยคุณพุนยำไส้ต งอนเอระวานเอปันมะพร้าวสามจอกปันมะพร้าวเ้อะสามจอกน้ำปันเนาะเจดเผ็ดกระจกเนาะเกอเก่น่ะใส่นี้จะขาดที่จะขดซอยจุข้าวสั่งบเสร็อยากินเยอาใบเสร็ฟเ้าวไรบ้าเอาอาหารไปเสร็จใบซอยจุสุดได้เลนิ่งเก่าเนาะ អានវាហើយអីទៅតាមមកអូតើទៅដែរអស់ហើយមែនអានមក2ខុន แ่งชมเลคลิปนี้ก็จะเป็นคลนที่แบบทงานสบายๆเนาะชมมาง้องๆพได้แบบเปอาหารได้เกได้ย่างให้ก็ที่น้องได้เบิง์นไดขึต่อไปนะคะเพราะว่าเรจะถูกกินเราจะเห็นเมนูอย่า,อา,า,งา,งา,างกีตาไปรอชมเนาะอันนี้ทำมาเบิ่งกันอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกาลังใจให้ช่องน่าหน่อยรับจัายในเดอร์มุ่งสุ่คนเขาจะมาคนอย่างบืสุดท้ายก็ถอดเอาให้มันยังวันนี้เนาะอันนี้โทษเอฟซีทั้งหลายที่ยังบม่ถูกไปเนาะเดี๋ยวจะขอลาสักก่อนเป็นแพงเมื่อวัสเช็คท้อมกิ่นอ้อยแก้พิษสบายดีบ๊ายยังเหลือสองคนครับอุ่เอาไอ้บ่าวมากินวันนี้ไปตังไดา <laughs> à muốn đuốc chim anh em khát bóc mặc lọt mặc may luyện kiện sơ đuôi kiện sơ đuôi <laughs> กินมากกับหลายคนจุกแซ่บม้กกินสมอ,อืมอ้าวนะับกลับไปคุณไปทำใหญ่ๆเลยเดี๋ยวอันนี้กับเปียงหนึ่งลยเนี่ยเปียงใหญ่ๆเลยไปลนะเนาะบ๊ายบายสบายดีวันนี้มีลูกค้ามาสั่งซอยจู้อีกแล้วหนึ่งสุดสองสุดนี่ สามสุดเนาะมันเป็นธรรมชาติของแมงวันสามสุดซีนทำใม่ใหม่สุดๆเลยครับจีนเดี๋ยวยังสามสิบกีบเนาะมาซอยใส่สามสิบกรีบเอาใส่เรียบร้อยยังอีกถาดที่สี่เขากำลังจัดเนาะอันนี้ถาดที่หนึ่งถาดที่สองครับโยสีนสุดๆเลย เป็นงวันมันเป็นธรรมชาติเนาะปกติถาที่สามนี่ยงางาถาที่สี่ถาดนนี้พอนาลวกน้อยหนึ่งวะสันเดี๋ยวให้น้องนอก,นอกพอดถาทซอยซีนอย่างเป็นลวกเนาะมีแต่สามซุดนี้เรียบร้อยแล้วเขาจะออกเสื้อให้ลูกค้าเลยออกเสื้อให้ลูกค้าเลยไปาสามมาใหม่เนาะ มาด้น้องเฟิร์นเนาะวันนี้น้องเฟิร์นมาเป็นสาวเสิร์ฟซอยจุแทนแนน้องๆเพราะว่าน้องๆขาแยกต้องช่วยกันเนาะนี่วันนี้มีลูกค้ามาสั่งซอยจุสองสูตเนาะนี่ลูกค้าประจับมาเลยแหละสุดหนึ่งเพื่อนเอาอันปกติเนาะมีตับมีโยมีซีนนี่แล้วอีกกองหนึ่งเพื่อน เอาเตยโยเพื่อนวาเขาก็จะจัด,จดพักให้ครบสุดเนาะตามพีว่ว่เาเขาเหตุข่ายอยู่ห้านปกติเลยโดยลูกค้าท่านใดสนใจอยากสั่งทางห้านไปส่งก็ได้เดี๋ยวเขาจัดเส่ถุงให้ลูกค้าก็ต้องลูกค้าเพื่นท่าเอามา,มาเด้อมาเด้อซอยจุเนาะแต่แซ่บบอ,พอ,อยพี่นอ้องลูกค้าประจำเพื่นสั่งสองสุดเนาะขอบใจหลายๆ